เอาละครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าตะลึงโลกเรื่องเด่นประเด็นร้อนล่าสุดแบดมินตันไทยเราครับก็ผงาดเป็น top 3 โลกผงาดเป็น top 1 โลกล่าสุดบาสเฟมเนี่ยเรียกว่าโหดเอาเรื่องไล่ถล่มสิงคโปร์2-0 เกมรวมไปถึงวิวกุลวุฒิครับกดยับแซงอินโดกับดีกรีแชมป์เยาวชนโลกเนี่ยเข้าป้ายลุ้น65 ล้านบาทกับรางวัลแบดมินตันในรายการไชน่าโอเพ่นครับซึ่งเป็นรายการระดับ World Tour Super 1000 เรียกว่าเป็นหนึ่งในรายการที่ใหญ่ที่สุดของโลกได้เลยแต่ทั้งหมดทั้งมวลจะเกิดอะไรขึ้นบ้างห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับนักกีฬาไทยเราครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงที่ร้อนแรงในทุกกีฬาจริงๆของประเทศไทยนะครับทั้งกรีฑาเนี่ยที่เทพบิวเองก็สามารถคว้าเหรียญเงินในศึกมหาวิทยาลัยโลกแซงญี่ปุ่นแซงแอฟริกาส่วนอีกหนึ่งรายการหนึ่งประเภทกีฬาครับอย่างแบดมินตันของไทยเรานั้นก็ถือว่ายังโชว์ฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่องในรายการไชน่าโอเพ่น 2025 นะครับซึ่งเป็นรายการระดับ World Tour Super 1000 เรียกว่าเป็นหนึ่งในรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกและก็ใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้เพราะชิงเงินรางวัลรวมกว่า2ล้านเหรียญสหรัฐหรือตีเป็นเงินไทยเนี่ย65ล้านบาทที่เมืองฉางโจวประเทศจีนโดยผลการแข่งขันของนักกีฬาไทยเราครับไปกันใหญ่แล้วตอนนี้ล่าสุดบัสเดชาฟนกับเฟรมสุพิศราครับคู่หูมหาโหดของไทยและก็มีดีกรีเป็นมือวางอันดับ3ของโลกและเป็นมือวางอันดับ3ของรายการนี้และก็เป็นมือวางอันดับ5ของรายการนี้ครับต้องลงสนามพบกับฮียองไคเทอรี่กับจินยูเจียคู่ผสมจากประเทศสิงคโปร์ซึ่งเรียกว่าเกมนี้เนี่ยเราแบบสบายๆในรอบ32คนโดยผลการแข่งขันก็ปรากฏว่าคู่ผสมไทยเราบาสเฟมครับโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งไล่ตบไล่ต้อนเอาชนะไปได้แบบขาดลอย2เกมรวดเกมแรกเนี่ยเราชนะไป21-12ครับและก็เกมที่2เราชนะไป21-11ใช้เวลาเพียงไม่นานก็สามารถผ่านเข้าสู่รอบที่2ได้สำเร็จซึ่งณตอนนี้บาสเฟมของเราเนี่ยโชว์ฟอร์มได้สะเดาและก็เป็นที่น่าจับตามองมากๆโดยคู่ที่น่าจะเป็นอันตรายที่สุดของไทยเราก็ต้องเป็นคู่จีนแหละครับมือวางอันดับ2ของโลกและก็ยังมีคู่ฮ่องกงครับมือวางอันดับที่3ของโลกรวมไปถึงมือวางอันดับ1ของโลกจากจีนเนี่ยก็สามารถผ่านเข้ารอบมาได้แบบสบายๆคือเราเองเนี่ยก็ต้องเคี่ยวเป็นพิเศษกับรายการนี้นะครับเพราะว่ารายการที่แล้วเราไปแพ้ในรอบชิงชนะเลิศซึ่งแบบไม่น่าแพ้เลยด้วยซ้ำก็เป็นการพลาดท่าแบบน่าเสียดายนะครับมารอบนี้เป็นรายการระดับซูเปอร์ 1000 เนี่ย World Tour 1000 มันเป็นรายการที่ยิ่งใหญ่มากและเกมแรกเราเอาชนะได้แบบนี้เนี่ยมันก็น่าจะเสริมกำลังใจได้เป็นอย่างดีซึ่งเกมต่อไปครับบาสกับเฟรมมือวางอันดับที่5ของรายการจะไปเจอกับคู่มือ3ของจีนอย่างเกาซินว่ากับเฉินฝังฮุยงานนี้ก็ต้องมารอตามกันนะครับในรอบ16คู่สุดท้ายซึ่งตอนนี้อันดับ1ของโลกเนี่ยผ่านเข้ามาแล้วอันดับ8ของโลกก็ผ่านเข้ามาแล้วอันดับ4ของโลกก็ผ่านเข้ามาแล้ว รอลุ้นอย่างเดียวรอลุ้นอันดับ2กับอันดับ3เนี่ยจะผ่านเข้ามาด้วยหรือเปล่ายังไงก็รอชมรอติดตามกันกับคู่ผสมของไทยเราที่ร้อนแรงและทั่วโลกนั้นจับตามองส่วนในอีกประเภทหนึ่งครับก็เป็นประเภทชายเดี่ยวรอบแรกนะครับวิวกุลวุฒิมือวางอันดับที่1ของโลกเรียกว่าโชว์ฟอร์มแบบสะเดายับเยินอีกแล้วครับก็ไล่แซงอันวีฟาฮานมือวางอันดับที่28ของโลกจากอินโดนีเซียและก็ถือว่าเป็นเจ้าของแชมป์เยาวชนโลกปี 2023 ด้วยเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวมากๆนะครับอันวีฟาฮานเนี่ยเขาถือว่าอันดับโลกไม่สูงแต่มีแชมป์ติดมือก็หมายความว่าเขามีดีหลายต่อหลายอย่างเลยซึ่งเกมนี้เนี่ยเซตแรกครับวิวเองก็เริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยมนะแต่ว่าฝั่งของฟาฮานเนี่ยก็มาเร่งเครื่องกลับมาทำคะแนนเป็นชุดๆใส่เลยและคุมเกมได้อย่างเด็ดขาดนะครับทำให้ปิดเกมแรกไปในที่21-10 คะแนนดูครับเป็นเจ้าของแชมป์เยาวชนโลกปี 2023 เนี่ยไล่ต้อนวิวซะแบบโอ้โหเหลือจะเชื่อนะครับได้ไม่ได้10 คะแนนแต่ด้วยศักดิ์ศรีของมือวางอันดับ1ของโลกเนี่ยวิวเองก็ไม่ยอมง่ายๆนะครับในเกมที่2ก็กลับมาเล่นในฟอร์มที่คุ้นเคยพร้อมกับเปิดเกมบุกได้อย่างเฉียบขาดครับเอาชนะไปได้ 21-15 ทำให้ต้องตัดสินกันที่เกมสุดท้ายที่เต็มไปด้วยความดุเดือดแต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ของวิวกุลวุฒิที่ทำได้เหนือกว่ามากๆแล้วสามารถคุมสถานการณ์ที่แน่นอนกว่านะครับเบียดเอาชนะไปได้ที่ 21-18 ส่งผลให้เอาชนะไปได้ 2-1 เกมและผ่านเข้ารอบ 16 คนสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับไปเจอกับทีมชาติมาเลเซียอย่างเลืองจันเฮาที่เพิ่งเอาชนะตัวแทนจากญี่ปุ่นมาได้หมาดๆ 2-0 เกมแต่ว่าการปราบเจ้าของแชมป์เยาวชนโลกได้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นงานหนักของวิวกุลวุฒิแล้วตั้งแต่32คนสุดท้ายเลยนะครับหลังจากนี้ในการเข้ารอบ 16 คนสุดท้ายเนี่ยคู่แข่งที่เด็ดขาดยังรออยู่เยอะมากซึ่งก็ต้องมารอตามกันเหมือนเดิมนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะระเบิดฟอร์มเก็บแชมป์นี้ได้หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆผมคิดว่ายังไงไทยเราทั้งคู่ของบาสเฟมกับคู่ของวิวกุลวุฒิเนี่ยผ่านเข้ารอบลึกๆได้อย่างแน่นอนก็รอชมรอเชียร์กันได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางสหพันธ์แบดมินตันโลกเองก็มีการประกาศการจัดอันดับโลกออกมาในสัปดาห์ล่าสุดโดยมีหนึ่งเรื่องที่เซอร์ไพรส์กันมากๆนะครับกับประเภทคู่ผสมบาสเดชาพลและก็เฟรมสุพิศราครับล่าสุดเนี่ยก่อนแข่งรายการนี้ยังอยู่อันดับที่5ของโลกอยู่เลยครับแต่พอมีการประกาศอันดับโลกปั๊บเนี่ยกลายเป็นคู่ผสมของเราครับขยับขึ้นมาเป็นอันดับ3ของโลกอย่างเป็นทางการโดยเรียกว่าคะแนนพุ่งเลยหลังจากที่เพิ่งคว้ารองแชมป์แบดมินตันเจแปนโอเพ่นเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์750เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้อันดับโลกเนี่ยขยับมาแบบเกินคาดมากๆนะครับเก็บเพิ่มเป็น 9,350 คะแนนซึ่งถือว่าเป็นอันดับสูงที่สุดนับตั้งแต่จับคู่กันเมื่อเดือนตุลาคมปี 2024 ยังไม่ครบ 1 ปีด้วยซ้ำแต่ว่าผลงานยอดเยี่ยมมากและขยับขึ้นมาเป็นเบอร์ 3 ของโลกเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจและรักษาอันดับไว้ได้อย่างเหนียวแน่นก็คือวิวกุลวุฒิที่ยังสามารถครองอันดับ1ของโลกในประเภทชายเดี่ยวได้อย่างเหนียวแน่นนะครับโดยมีอยู่ 1,179 คะแนนโอ้โหคะแนนเยอะมากนะครับเยอะกว่าประเภทคู่ผสมของไทยเราเท่าตัวเลยนะเยอะจริงๆส่วนในประเภทหญิงเดี่ยวครับหมิวพรปวีเนี่ยก็ยังคงรั้งอันดับ7ของโลกส่วนตำนานอย่างเมรัชนกอินทนนท์เนี่ยขยับขึ้นมา1อันดับนะครับจากอันดับที่10ของโลกเนี่ยมาเป็นอันดับที่9ของโลกในสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องดีของนักกีฬาไทยเราเลยที่ขยับอันดับโลกมาติด top แบบนี้เนี่ยเห็นไม่บ่อยนะครับเราเป็นอันดับ1แล้วก็เป็นเบอร์3ของโลกได้มันเป็นสิ่งที่สุดยอดมากๆแซงหลายๆชาตินะทั้งมาเลเซียจีนฝรั่งเศสโอ้โหเยอะมากนะครับไต้หวันญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยเราแซงมาหมดก็เดี๋ยวยังไงมารอติดตามกันกับรายการ China Open Super 1000 ที่มีการชิงเงินรางวัลรวมกว่า2ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ65ล้านบาทยังไงรอชมรอตามรอเชียร์กันได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแบดมินตันแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย